สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงแรงตามทองคำตลาดโลก ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดนะคะที่บริเวณ 42,250 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 42,550 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทระหว่างวันนะคะอ่อนค่าระหว่างบริเวณ 34.873 ถึง 35.168 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เป็นปัจจัยชะลอการปรับตัวลงแรงของทองในประเทศ Gold Spot ช่วงกลางวันมีการสร้างระดับต่ำสุดใหม่ในรอบ 2 เดือน โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,536.890 ถึง 2,581.430 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยยังคงได้รับแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นจากการแข็งค่ามากขึ้นของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ท่ามกลางความกังวลมาตรการและนโยบายต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐจะส่งผลให้เงินเฟ้อนะคะพุ่งสูงขึ้น และค้างตัวในระดับสูงอาจส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและจากรายงานถึงความแน่นอนในการครองเสียงข้างมากทั้งสองสภาของพรรครีพับลิกัน เอื้อต่อแนวทางการดำเนินนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ นักลงทุนจึงให้น้ำหนักต่อคาดการณ์ขนาดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดปี 2025 ที่ระดับ 0.50% ปัจจัยที่กล่าวหนุนค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้นในรอบ 2 เดือน ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันตลาดทองคำในช่วงนี้ ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐ และถ้อยแถลงของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณทิศทางดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 14 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 9 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 42,150 บาท ขาย 42,250 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 41,386 บาท 80 สตางค์ ขาย 42,750 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 14 ราคาเป็นลบไปที่ 600 บาท แม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่มสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่มสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ